โอ้ได้เจอตัวจริงแล้ว
เป็นไงหล่อไหม
ไปดูไปทำรายการป้าดวง
อ่า
แล้วก็ อะไรนะร้าน
นี่ FC ป้าดวงใช่ครับภาพหน้าปกหน่อย
ป้าค่ะมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
ยืนกับ FC หน่อย
ใช่ครับ
เราต้องเอาภาพ FC ขึ้นหน้าปก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายครับพี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูตั๊ก
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องฟัง
เรายังอยู่ที่สุพรรณบุรีฮะขับรถเข้ามาที่
ไปยืนมอง
วัดพระลอย
ไปยืนมองคา
สุพรรณบุรีครับ
มองคา
เขาบอกว่าวัดนี้
ไปยืนมอง
อยู่ติดแม่น้ำท่าจีนแล้วก็ มีตลาด เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตลาดที่เปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ฮะ
ลำ เฮ้ย
เราก็เลยจะพา FC มาเที่ยวตลาดกัน
หอหู
ชื่อว่าตลาดอะไรนะ
ก็
ตลาด
รถเยอะเลย
อะไรล่ะ
นี่ตลาดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมน้องใบ
ตลาดร่มไม้ชายน้ำวัดพระลอย
ใช่ไหมน้องใบ ใช่ไหมน้องใบ
หาพวกไม้ใช่
เนี่ยไอ้ตับอ้าง
งั้นเดี๋ยวเรา ไปหาที่จอดกันให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปเดินดูตลาดกัน
บุกหู เนาะ
พี่โดพร้อมไหม
ครับ
พร้อมไหม
ดี
ครับ
ฮะดี
หาที่จอดก่อนครับ วัดเขากว้างขวางที่จอดรถเยอะและแม่น้ำท่าจีนน่าจะอยู่ทางนู้นฮะ
ตั้งใจมา
จอดรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ยอ
เขามีตลาดในวัดนะแต่ตรงตลาดเขารู้สึกเปิดเพลงตึงตังตึงตังอยู่ผมก็เลยเดินมาทางนี้ก่อนฮะ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศ ริมแม่น้ำท่าจีนที่ผ่านวัดพระลอยแต่ว่า
นะน้อง เข้ามานอนเลย
เขาทำดีมากเลยอะทางนู้นก็เป็นร้านอาหารในด้านหลังร้านอาหารของวัด
ดีอ่ะ ร้านอาหาร
ก็มีร้านค้าแล้วก็ด้านหลังเขาก็ให้เป็นบรรยากาศนั่ง กินลมชมวิวให้อาหารปลาฮะ เดินมาทางนี้ แต่ว่าเขาคึกคักอยู่ตรงนู้นเขามีตลาด
ไม่ไป
แล้วก็มีแพ ให้ลงไปให้อาหารปลาฮะ
ไม่
ตรงนี้เป็นศาลาหลวงพ่อเฮง หลวงพ่อเฮงก็คือวัดสังกัจจายองค์นี้เปล่าเห็นด้านหลัง
หลวงพ่อปิง วัดสังกระจาย วัดสังกระจาย
พาเดินมาดูตรงแพ ให้อาหารปลาครับ
ไปกำแพง
แม่น้ำท่าจีนนะโดโด้
นะครับท่าจีน
นี่ใส่แว่นรอเลยไปเดินไปหาแม่แม่รออยู่ตรงรถ
รอ ที่ เล่น
ผมพาโดโด้มาเข้าห้องน้ำมาฮะตรงนี้ เข้ามาด้านริมน้ำ แต่ว่าตรงข้างหน้าเขาคึกคักเพราะเขามีตลาด พาให้ชมบรรยากาศของวัดพระลอยก่อนฮะ
ครับ
วิหารหลวงพ่อพระลอยอยู่ตรงนี้
หลวงพ่อโออาเซ
เดี๋ยวไปชวน ครูตั๊กมาไหว้ ลานจอดรถฮะแล้วที่ไกลๆนู่นฮะ ไม่เข้าไปใกล้เพราะมีเสียงเพลงเขาเป็นตลาด
ไม่ค่า เสียงเพลง ลา
ร่มไม้ชายน้ำ นี่ฮะเพื่อนๆครับ ครูตั๊กไปรออยู่ด้านในตลาด
เนี่ยนะ
เรากำลังเดินมาตรงจุด ที่เขาเปิดเป็นตลาดร่มไม้ชายน้ำวัดพระลอยฮะ ข้างในเขามีคาราโอเกะเนาะอาจจะมีการตัดเสียงการบรรยายเป็นช่วงๆนะครับ ตลาดร่มไม้ชายน้ำวัดพระลอยสุพรรณบุรีครับ
จะซื้อปลาร้าให้ป้าเย็นหน่อย
อืม อันนี้เขาทำวุ้นเนาะ ทำให้เป็นวุ้น
เดี๋ยวตามไปกินหน้างาน
พืชผัก ชาวบ้าน ใหม่ๆสดๆนะ
โอ้มะเขือม่วงนะชอบมากเลย มะเขือม่วงชอบ กิน
หมอ
ดีบรรยากาศร่มรื่น
ไปไหมครับ
คุณทอดมันน่ากินมากเลยเนี่ย ทอดมันขายไงคะ อ๋อคุณ20 บาทเหรอพี่ชอบทอดมันไหมร้อนๆใช่ไหมคะเนี่ยร้อนๆร้อนๆเลย
เอาแตงกวาไหมคะ
เอาค่ะเอาน้ำจิ้มราดเลยค่ะ น่ากิน ราดเลย
ช่วยลองมือไปนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้ค่ะพี่เราถือ ชิมเลยลูก
มาโดชิมสิ
ขวดตัด
เอาตังค์
อันนั้นมันมี
ต้อง
ราคาอยู่เอาวางก่อนเอาวาง
แล้วมีราคาเอาใหม่ตัวลูกลูกนี่
อย่าเพิ่งแกะ
พี่ด้วยถุงนี้พี่ด้วยหยิบถุงนี้ให้ น้องเขา ลูก ลูก50 บาทพี่ด้วยครับถือจ่ายตังค์ โอเคค่ะไป
นี่ก็ขนมโบราณ ทองม้วนพับเนาะทองม้วนพับ
ชิมได้
<laughs>
อืม
อ๋อมีทั้งแบบพับแบบม้วนเลยเนาะ ซื้ออันนี้ไปถุงสิ
อืม
เอาแบบพับพับอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อ อันนู้นเขาจองไว้อ๋อ
ได้แต่ม้วนอย่างเดียว
อ๋อมันติดอยู่นี่นะผมว่ามันหาย
เราจะได้แบบนั้นน่ะ
ต้องรอเหรอ
รอได้ไหมคะ
หมดแป้งแล้วเขาจองไว้หมดแล้ว
แต่ม้วนอย่างเดียว
อ๋อ
โดนทำไหม นะเก๊กฮวย
ไว้
อะไรนะคะ ไม่เท่าไหร่
อ๋อเดินดูดไปแล้วกลับมาเติม
นะ
เติมฟรีหนึ่งครั้ง
เปิดปีหนึ่งครั้งค่ะเออคะนะ
ลาว
เติมฟรีหนึ่งครั้ง
เอาไปใส่ดอกไม้ที่บ้านเราทุกอย่าง
ถือขึ้นรถไปด้วย
ไม่
เติมฟรีหนึ่งครั้งเนาะ แล้วเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทเติมฟรีหนึ่งครั้ง
ยังมาเปลี่ยนน้ำได้นะคะ
อ๋อเติมน้ำอะไรก็ได้
พี่โดกินไง
อุ๊ยเดินไปดูนรกสวรรค์ก่อนใช่ไหม ตรงนั้นเขามีรูปปั้น แล้วเดี๋ยวค่อยเดินเดินกลับมาเติม
นี่เบี้ยประชุม
ฟัง ไม่ต้องฟัง
อ่าไป
ไปดู
เดี๋ยวเดินย้อนมาเติม
เดี๋ยวเดินแล้วมาเติม
เจ็ด
ไปเดินไป
ไปที่ไหน
เดินไปดูเขาปั้นหุ่น
ครับ ปั้นที่ไหนอะคุณ
ครูตั๊กครูตั๊ก ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตัวถ่ายรูป
ออกมา
แล้ว
หนึ่งน้ำ
เดินหน้ามาก้าวหนึ่ง พอแล้ว
แล้วครับ
หนึ่งน้ำ
เดินไปดู เดินไปดูริมน้ำ
ยาก นะ
รูปปั้นนรกสวรรค์
หวานปัน
ด้านหลังเขามีรูปปั้นเนาะรูปปั้นนรกสวรรค์
เดี๋ยวแม่ไปเติมให้
ไม่ใช่สวรรค์หรอกนรกอย่างเดียวเอาสวรรค์อยู่ทางนู้นมีช้าง แล้วก็เป็นริมแม่น้ำท่าจีน
ตลาดน่าเดินตลาด
เย็นสบายด้วย
สะอาด เย็นสบายโล่งนั่งพักผ่อนมีเพลงฟัง เพื่อนๆมานะคะ มาเที่ยวค่ะสุพรรณสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
วัดพระลอย
วัดพระลอยค่ะ ปักหมุดมาวัดพระลอยได้เลย
ส้มตำเจ๊แวว
ก็น่ากิน
ไก่ย่างไก่ย่าง
ปูนึ่งด้วยนะ ปูนึ่ง อย่าเติมน้ำอัญชัน
เอาน้ำมะพร้าว
เอาไม่เอาจะน้ำ
จะเอาน้ำมะพร้าว
เอาน้ำมะพร้าวเหรอ
อ่ะเติมอีกรอบ
อัญชันมะนาวเนี่ย อัญชันมะนาว อัญชันมะนาว
บอกเอาไว้ไปใส่อะไรได้นะคะ
ที่ซื้อจะเอาไปใส่ผู้ด่าง
ใช่ไปปลูกด่างได้ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวป่ะ คุณน้ำพริกน่ากินมากเลยเนี่ย
แก่น เลือกดูก่อนได้จ้าพริกกะปิค่ะอร่อยมาก
ป้าคะน้ำพริกถุงเท่าไหร่คะ
35จ้า
เอาถุงหนึ่งปลาร้าสุกด้วยเนี่ย
เอาไป3 อันนะ
นี่นะคะเอาถุงหนึ่งนะคะ เอาถุงหนึ่ง อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
20จ้า
เอา
ปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า
30 บาท
ค่ะสุกแล้วนะคะ
เอาซองกระปุก
ได้ค่ะ
50 บาทได้ไหมคะเนี่ย
เอาไม่ได้ค่ะ
เหรอ
60ค่ะ
นี่ค่ะ
10แล้วก็นี้20
อันนี้น้ำพริกกะปิเหรอคะ
น้ำพริกกะปิ
เท่าไหร่คะ ก็คือ คุณขอตั้งไหนคะ
บอลจ้า
ถูกมากเลย20 บาท
มีแกงบอลแกงขี้เหล็ก
ถุงเท่าไหร่คะ
เล็บกล่องละ20ค่ะ
อันนั้นแหละ
อันนี้30
โค้งไปเนี่ยคุณ
เมิน เมิน
นะครับเก่งมากแล้วลูก หล่อมากครับ
เมิน
<laughs> ครูตั๊กครูตั๊ก จำได้ FC โดโด้พาเที่ยวเขาบอก
อ๋อ
จำโดโด้ได้ครับ FC หน่อย
สวัสดีค่ะ อ๋อขอบคุณมากค่ะโอ้ยขายอะไรอุดหนุนสิ
อ๋อขายแคบหมูน้ำพริก
ก็ต้องอุด น้ำพริกอะไรคะ
อร่อยนะคะทำใหม่ๆ
เขาเดินหาปลาร้าโดสวัสดีครับเตี้ยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 อ๋อได้เจอตัวจริงแล้วโอ
เป็นไงหล่อ้ไหม
หล่อ
สวัสดีครับ
อันนี้น้ำพริกอะไรคะเนี่ย
อันนี้ปลาร้าผัดจ้ะ
เดินมา
ปลาร้าผัดโอ้เมื่อกี้ไปซื้อ
ปลาร้าส่งเครื่องผัดสุกแล้ว
คุณป้าบอกว่า โดโด้พาเที่ยวโดโด้พาเที่ยวจำได้
กล่องเท่าไหร่คะ
35จ้ะ3 กระปุก100ค่ะได้หมดเลย
สาม สามกระปุกแล้วอุดหนุน FC หน่อย
จ้า ดูได้เลย
อันนี้มันเป็นอะไรบ้างคะเนี่ย
ป่า อันนี้
เผาป่า
เผาป่า
เผ็ดไหมคะ
แล้วก็แมงดาไม่เผ็ดมากค่ะ
วันนี้ FC ได้เจอตัวจริงได้มาเจอกันแล้วได้ออกช่องแล้ว
ได้เจอตัวเจียงแล้ว
โอ้ใช่จริงๆด้วย แคบหมูก็อร่อยค่ะทอดมาใหม่ๆ
คุณเอาแมงดาไหมกินไหมแมงดาค่ะ
แมงดาก็อร่อยค่ะ
100ค่ะอุดหนุน FC หน่อย
ดู ไปทำรายการป้าดวง
อ่า
แล้วก็ อะไรนะร้านกับข้าว
นี่ FC ประดวงใช่ครับ
ชอบใช่ไหมคะ
ตอนนี้กดคอยดูไว้นะ
จ้าชอบ จ้า
ราคาได้เห็นตัวเองแล้วค่ะ
เดี๋ยวได้เห็นตัวเองอยู่ในช่องแล้ว
จ้าใช่เคยดู
โอ้
นี่ฮะ
นะเนี่ย
เก่ง
สามคนพ่อลูก
เพลงเขาหยุดพอดีสัมภาษณ์ FC ไหนเนี่ยเมื่อกี้เดินมา
ค่ะ
FC ว่าโดโด้โดโด้พาเที่ยว
เป็นไงตัวจริงหล่อไหม
หล่อหล่อสวยด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอบคุณครับป้าก่อน
นะ
ผมครับ
โดโด้พาเที่ยวรายการทำรายการ
ขอน้ำแตงโมปั่นแก้วหนึ่งฮะ
น้ำแตงโมปั่นแก้ว
เดี๋ยวอุดหนุน
เก่งเก่ง
ขายตรงนี้ประจำ
จ้ะ
ทางนี้ก็คือวัดพระลอย
วัดพระลอยเสาร์อาทิตย์
หน่อไม้ทำเองเหรอคะ
ก็จะมีเสาร์อาทิตย์ นักขัตฤกษ์
มันจะขมไหม
ร้านป้า อะไรล่ะ
เป้า
ร้านป้าเป้าขายประจำป้าเป้าเจ้าเก่า
ถุงเท่าไหร่
จ้ะ
นี่ครับติดต่อเบอร์นี้นี่
จ้า
เราก็สนับสนุน
ได้เจอตัวจริงแล้วดีใจจังเลย
FC แล้วหน่อย ครับ ขอบคุณครับที่ทักทายกันครับ
แก้ว
เอาถุงหนึ่งค่ะ
ดีใจจังเลยได้เจอ อร่อยมากเลยนะคะ
เหรอคะค่ะ
อันเนี้ยมะเขือกรอบเนี่ยอร่อยมากมันจะกรอบนิ่ม
ขอบคุณมากครับ
ชอบดูป้าดวงทำกับข้าว
นะคะ ช่วย
นัชชัย
ตักเจอปลาร้าแล้วฮะได้ปลาร้าจนได้
นัชชัย
นะคะ ขอบคุณนะคะ
ไป
มีแต่ FC ทั้งนั้นเลย
<laughs> ใช่
เรียกยังในทีวีเลย
มีแต่ FC ทั้งนั้นเลย
ได้ปลาร้าแล้วใช่ไหมคุณ
ได้ปลาร้าได้ผักเรียบร้อยหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ
ถ่ายยืนกับ FC หน่อย
มาเร็วๆป้าค่ะมาเลยค่ะ
ให้เป็นภาพหน้าปกหน่อย
มาเลยค่ะ
ยืนกับ FC หน่อย
ใช่ครับ
เราต้องเอาภาพ FC ขึ้นหน้าปก
ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าสวัสดี
ครับ
โชคดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่นึกว่าจะได้เจอเลย
เดินทางปลอดภัย
ไป
ไปเดินต่อ
ไม่นึกว่าจะได้เจอ
ค่ะ
<laughs>
มองตั้งนานตอนนี้ว่าใช่ป่ะเนาะ
อ่า
น่าจะใช่
ได้แล้ว ขอบคุณนะครับที่ทักทายกันนะ ก็ใครผ่านมาที่ตลาดพระลอยทุกเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะมาอุดหนุน ทั้งแคบหมูทั้งเนี่ยผักสดๆน่าทานทั้งนั้นเลยครับ ธัญรัตน์ผัก
พี่เราถือน้ำให้แม่หน่อย
และผลไม้
โอเคครับ
ขอบคุณครับ สดจากสวนเลยไร้สารพิษ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
FC
เอาเจอ FC อีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ FC ขายของอยู่นู้นทัก
มาเที่ยวกันเหรอคะ มาเที่ยวกัน อยู่ที่สุพรรณเหรอ ค่ะ อ๋อ
โดโดครับโดโดมังนี้โดมังนี้
ก็มาที่ค้างที่สุพรรณเมื่อคืนนี้ค้างที่สามชุกนะคะ
เออ โดยืนทางนี้
ยังค่ะวันจันทร์ยังโรงเรียนจะสอบเสร็จวันที่4ค่ะที่4
ตักและ FC ทักทายฮะ
ค่ะโทษค่ะขอบคุณค่ะ
มาตลาดนี้เจอ FC เยอะเลย
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโดบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับครับ
บาย
FC บอกว่าโอ้ย F โดโดนี่นา FC จำได้โดโดนี่นา
โอ้โดโดใส่แว่นรอ FC ทักเลย
<laughs>
ขึ้นรถมาเรียบร้อยครับเมื่อกี้ในตลาดเสียงเพลง ดังมากก็ ผมก็บรรยายเป็น
การเรา
บรรยาย
ตัวหนังสือบ้างพูดบ้างเจอ FC หลายคนนะ
จะฟังเพลง
FC สุพรรณ
FC มารวมกันอยู่ที่นี่
ค่ะมารวมที่นี่มาพักผ่อนค่ะเป็น
ฟัง
ร่ม เป็นร่มแบบต้นไม้
ใช่แล้วเขาก็มีคาราโอเกะ
สบายสบายสบาย
คาราโอเกะ
คาราโอเกะร้อง
มีร้องเพลงนั่งทานข้าวสบายๆ
เพลงนะทานข้าว
นั่งทานข้าว
เหมาะแก่วันพักผ่อนครับเพื่อนๆครับ
ค่ะใช่ค่ะสุพรรณมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะคุณตั๊กชอบมาเที่ยวสุพรรณเพราะ
คาราโอเกะ สถานที่
เนี่ย
บ้านคุณย่าก็อยู่สุพรรณ
สุพรรณภาคเหนือ
นักท่องเที่ยวเลี้ยวเข้ามาเป็นแถวเลยดูดิ
ค่ะ อ่า
ขับรถเลี้ยวเข้ามาเป็นแถวเลยนักท่องเที่ยวรถจอด
นึกถึงเรื่อง
เป็น
เยอะมาก
ราว
FC นะคะถ้าสนใจมาได้เลยนะคะ
เรื่อง
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ฮะ
นึกถึง
มาสุพรรณก็แวะมาได้ครับวัดพระ
อ่า
วันพระรามตัวเอง
ลอยปักหมุดมาวัดพระลอยทุกวันเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เขามีตลา
เรา ไปจะเผาวันนี้
ดน้ำวัดพระลอยมี FC ขายของอยู่ฮะ บอกว่าเป็น FC ช่องโดโด้พาเที่ยวคุณป้านั่นเมื่อกี้ใ
ค่ะให้ข้าวโพด
ยศพัน
ห้ข้าวโพด
มา
รอเก็บใส่กระเป๋า
โดโด้มาด้วยนะ
ดูทุกคลิปเลย คุณป้าบอกว่าทำไม
ลมพัด
โดโด้ตัวจริงหล่อจังเลย
เลี้ยวมอง
อ่า
งั้นก็เดี๋ยวเราไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันต่อเนาะ
อ่า
เดี๋ยว
อ่า
เมื่อกี้ขับรถมา
ฝาน
มีร้านก๋วยเตี๋ยว
ผ่าน
มา
นะคะ
มาเห็นมีร้าน
นะ
บรรยากาศดีๆ
ทำช้าๆ
ตกแต่ง ย้อนยุคอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันไม่รู้จะย้อนกลับไปหาเจอหรือเปล่านะก่อนมาเมื่อกี้รถก็เยอะอยู่ตอนนี้บ่ายคล้อยน่าจะเบาลง งั้นก็คลิปตลาดร่มไม้ชายน้ำวัดพระลอยคงเท่านี้นะครับโดครับสวัสดีครับก่อน
เอา มาเลย ว้าว แม่นบอ ว้าว
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกัน
ฝากด้วยโดโด้เลยฝากอะไรฝากใคร
นิ่ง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 
โดโด้พูดดิฝากกด
ฝากกด Subscribe
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยมาด้วยนะครับเดี๋ยวที่ต่อไปครับ
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณเลยครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บเจอกัน
สวัสดีครับเจอกันที่ต่อไปครับ
เจอ โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะครับ บ๊ายบายครับ
บาย นึก